คืนพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดกินตอนเช้าพุ่น
อืม
เดี๋ยวแต่ว่าจะขายเนาะพุ่น
มันได้3 โล
ปาดมันไงหลายๆคักอีดีไหม
หลายขึ้นไหม
เฮ้ย
พานใบจะมาค้นดูนี่
ไม่ได้น้อยแน่เท่าเอ้ย
มันคือหลายคักแท้นี่ หลายคักอีดี
เกือบเต็มซ้ำเนาะ
เออ
ได้หลายมันอยู่น้ำมันนี่ได้หลายเต็มถ้วยป่านนี้คน
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยหลายบักหลายพุ่นมึงเนี่ย อันนั้นพี่น้องที่แยกกันเฮ็ดปีกแม่นบ่นี่เอาปีกออกแม่นบ่นี่ ในจังใดนี่
เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้อันนี้ไผสิเฮ็ดเมนูจั่งใด
ถามผ่านจบมึงดูนี่
ตอนจบก็สิกินดิบๆไปแล้ว
เฮ็ดเมนูอัน
เออ
นั้นบ่ก้อยดิบ
ก้อยดิบ
ก้อยดิบบ่เพิ่นว่า
จักจานพี่น้องแล้วก็คั่วนั่นแหละแล้วแต่ผู้มักแบบใดมักก็ กินหมด
อ่านหามาเมื่อคืนได้บักหลายเนาะนี่มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
จังไรครับนี่
เปิดมึงเนี่ย ไปพุ่น บักหลายเนี่ยเนาะพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย
กินดิบก็ได้นะครับเด้อ
พุ่นเอาพันใบโซ่ดูเจ้าพุ่น
อืม อืม
เออ
อืม
เป็นจั่งใด
หวานครับหวาน
แม่นบ่
ทั้งหวานทั้งมัน
โอ้
อืม
เป็นไง
อืม
พันหน่วยเจ้ากาโซ่กินดิบอยู่บ่นี่ เอาพันจบกาโซ่อยู่อ่ะ พุ่นน่ะป้าหลายๆอีหลีเนาะได้ประมาณจักโลนี่พันใบเจ้าว่านี่5 โลอยู่บ่นี่
ประมาณนี้ละประมาณ2 โลนี่ละ
โอ้ยบ่แม่นได้ 2 โลกะละมังใหญ่ปานนี้
2โล3 โล
พุ่นน่ะ
2-3 โลนี่ละ
ป้า อันนี้ขัวพี่น้อง ลงมือขัวแมงกินูนแล้วนี่ อุ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยแมงกินูนนี่ คืออยากคือกันนี่ก็ <laughs> บ่ได้กินโดนนำปีหนึ่งมีหนเดียวเนาะ
เออปีละเทื่อ
แมงกินูนนี่
ล่างมัน
กินก็บ่เป็นหยัง
อันนี้ก็นั่งหั่นอันใบเตยพี่น้อง ใส่ทอดแมงกินูนอยู่ นี่หอมก็สิใส่ก้อยแมงกินูนแบบก้อยแบบสดๆเลย แมงกินูนสดจำไดพี่น้องเอ้ยเพิ่นดิ้นนาวๆในน้ำเลยนี่ สดคักๆนี่
ต้มปลาแซ่บหลาย สะอ่อนหมด
กำลังซอยเครื่องพี่น้องเอ้ยผ่านใบมันกำลังซอยโซ่อยู่นี่
มันใส่ไม่พอมันก็พอเลยค่ะ
เลยนะครับเนี่ยใส่อีกว่า
ใบเตยลงไปนี่
อีกว่า
ใส่ได้ก็หอมละเอามันจักน้อยเท่า
เอามาใส่อีกเลยผ่านใบมาใส่เบิดรสจังหอมตัว
ใบเตยมันหอมเนาะ
อืม
อุ้ยหอมอีนี่เนาะกินขึ้นมาห่วยๆอยู่เลยนี่
หอมใบเตย
ตัวน่ะ
เออ พักให้พอ
ตัวน่ะ
พอละพอละ
มาเบิดโลด
ต้มใส่น้ำร้อนกินก็คักแล้ว
หอมคักพุ่นน่ะ
คันไผรู้
ตาพี่น้อง
สิใส่น้ำร้อนดู
ต้มแล้วเราใส่อันเขาจะกินน้ำเย็นเราก็ต้มแล้วเราซาหายใส่กระติก
แม่นนั่นน่ะ
ใส่รสดีลงไปพี่น้อง
ใส่หลายบ่เป็นหยังดอกอัน
ใส่หลายห้างแซ่บพุ่นน่ะโอ้ยพุ่น
บ่หัวล้านเนาะ
ใส่หลายหัวล้านคือกันล่ะอันนี้ก็ได้
ห้างแซ่บใส่หลายห้างแซ่บอันนี้
เออ
โอ้ใส่รสดีเข้าไปให้หอมพุ่นน่ะหอมนึกเอาน้ำลายไหล
หอม น้ำลายไหลอีหลีแล้วรุ่นนี้
น้ำลายจะไหลลงหม้อ
แซ่บอีหลี
ว้าย
ปลาดุกออก
ก็สิปลาดุกออกตัว แม่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
โอ
ปลาดุก้ออก
ย
โอ้ยหน้าตามันนะ
นะ
แต่
เด็ดเอา
ปลาดุกน้อยบ้านนี่บ่
แซ่บเนาะ
เออ
กุ้งมัน
กินแมงไม้นำกันนะพี่น้องเอ้ยไปหามาเมื่อคืนนี่
น้อยอยู่บ่
ได้กินประเดิมเลยล่ะอันปีนี้นะฮะเนาะได้กินแต่หัวปีได้ไหม
เออ อืมอืม
เอานี่ จานเอามาคืนนะ ยังบ่ได้ใส่
อืม
จะโค้ง
โอ
เป็นไร้สู้กัน
มันแซ่บคือเก่า
เป็นไดผ่านไป ตัวดิบกับตัวนี้ตัวใดแซ่บกว่ากัน
มันคนละอย่างครับ
แม่นบ่
ครับ
อ่า
แต่คนละอย่าง
แซ่บคนละแบบ
มันคนละอย่างแก้คนละอย่าง
แต่คนละอย่าง
ลุงหนวดไปหาบักม่วงมาใส่อันก้อยอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย
อย่างนี้มันต้อง
อ่า
ช้อนเลยพี่น้อง
เอาไปคน
ช้อนไว้มันร้อน
สิมึงดูผ่านจบเจ้า
แซ่บอันนี้กินทั้งเงินเปลือกแล้วเป็นหยัง
อ่ะกินแล้วล่ะ
กินแล้วล่ะ ผู้ใดยำแหละ
อ่ะ
เป็นหยัง
สุดยอดพี่น้องเลย
กินได้หมดน่ะ
สุดยอดเลยเมนูนี้ แซ่บคนละอย่าง
ปีหนึ่งมีหนหนึ่งเลยเนาะเมนูตัวนี้
ปีนึงไม่ได้นึง
แมงกินนุ่นเนี่ย
ปีหนึ่งมีทีหนึ่ง
ปีหนึ่งมีในฤดูหนึ่งพี่น้อง
แมงกินนุ่นตัวนี้
เราจะได้กินหลายหนอยู่หรอกคิดว่า
มันเพิ่งเริ่มมีนะพี่น้อง มันอยู่กับต้นดูเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้
อยู่นี่อ่ะพี่น้อง
เอาถ่านมาเถอะ
มันเอิดมันออก
พอละ
พอเลย
เพิ่นได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ หน้าตาไหม
ครับครับ
เป็นตะกินแท้ ทางพี่ก็กำลังสิโซ่ก้อยพี่น้องพี่
แสดงว่าปลาดุกตัวใหญ่บ่หญิงนี่ ตัวเหลือง
ปอกม่วงเฮ็ดอิหยัง
ยำใส่อันนั้น ก้อยใส่อันแมงกินูน
ของเขาแม่พาหนวดไปอาม่าพอดีบางยานนี่พี่น้องเอ้ย
นวดแล้วไปเอา
มาฮอดบางยานนี่
โอ้ฝาลั่นตัวนี้ พูดอะ
เพิ่น
พูดอะพูดอะ
โอ้ยลั่นโปะเลย
โอ้ ยบักม่วงลั่นโปะเลย
ฟ้าลั่นคักๆต้น
ปลาลั่นบ่
ฝาลั่นเลยนี่
แม่เออฟ้าลั่น
โอ้
เอ้า
มันสมบ่ล่ะปลาลั่น
สมมาเนาะสุดสมมาลั่นฟ้าลั่น
พอแล้วพอแล้วครึ่งเดียวพอ
ยำหมักม่วงพี่น้อง
โอ้โหโหกินท่านกับท่านไม่ได้กินท่านหมด
ใส่มะม่วง ใส่มะม่วงฟ้าลั่น
แตกออกแล้วแตกออกแล้ว
ไปแล้วก็สดๆพี่น้องเลยพุ่น
ตกลงแล้วพุ่นนะทั้งตีนเจ้าไหนจก
เจ็บเจ็บเจ็บ
กินท่านกับท่านได้กินบ่ท่านหมด
ใส่
เจ็บในพานจบเจ้า
ใส่ออกหมด
ไม่เห็น
มันหนา
พี่น้องเอ้ย
ใส่นี่หมดมันเป็นหยังตามได้เนาะนี่เฮาก็ดีเนาะ
ตามได้ตามได้
พอละ
ทางพี่กะตำบักทั่วพี่น้องเลยพี่
โอ้อันนี้ละ
ตำบักทั่วทางค่ะ
กลัวแรกทั้งหมดต้องใส่หน่อยนึง เออเอามันละเอียดเลยบ่เนี่ยเอาบ่เนี่ยหลายโพดบ่นอกบ่เนี่ย อ๋อ ยังหลงเหลือใส่อยู่เนี่ย นิดนึง อ๋อ ท่านเปิดตัวเนี่ย คือรถคือใส่อยู่บนรถเอา ไปหลายหัวล้านหลายเลยพี่น้อง พอละทำนี่
ใส่น้อยหลายผมก็แซ่บนะ
นะแบบนี้
ต้องสมส่วน
ปลาหนวด
หอมลงไปอีกเนาะ
หามาซาวในปลาหนวด
ซ่อน
มันซอดเท่านี้บ่
สอนมา
ซ่อนมาอีก
มันบ่คักปะ มันคือนู่นเรื่องหนึ่งเลย
แล่นขึ้นแล่นลงอยู่พี่น้อง มันสดๆเลย
มันกินนู่นไปข้างในเมิดบาดเนี่ย กินนู่นหน่อยบ่พี่น้อง
หน้าตา ทั่วทาง
ปลาแดกเขายังบ่
ยัง
นี่น้ำมันยังละ
เป็นไงพานจบเจ้าแซ่บปะ ยังบ่แซ่บอยู่
เดี๋ยวก็
ถูกบ่
เป็นไงเป็นไง
ของไหนเนาะ
เป็นไง
โอ้
เป็นไหนผ่านไป สุดยอดแม่นบ่
ครับ สุดยอดเลยครับ
ชิมน้ำพันด้วย เอาไปน้ำนะพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูอย่างพันใบ
แมงกินนุ่นครับเนี่ย
นี่แต่แมง
แมงกินนุ่นครับ อันนี้
แมงคุณนูนทั้งนั้นมื้อนี้แมงคุณนูน
อันนี้เห็ดดิบครับเนี่ย แบบว่าก้อยส้มนะครับ ใส่บักม่วง
กินได้อยู่พันใบ
ได้
ต้องดิบเห็นไหม
ได้ แต่ว่าตัวนี้ขัวแล้วครับเนี่ย ตัวนี้สุก
อันเมนูอัน
ครับ ตำบักถั่วก็มีครับเนี่ย
นางนูนไต นางนูนไตอ่ะยังก่อน เอิ้นนางนูนไตอ่ะ ไตอย่าง ไตผู้ อื้อหือ
เป็นได้ใส่บักม่วง
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายอย่างพี่น้อง แซ่บหลายอย่าง ไล่แซ่บ แซ่บบ่คือกัน อันก้อยนี่ก็แซ่บแบบหนึ่ง อันขั่วก็แซ่บอีกแบบหนึ่งพี่น้อง โอ้ คือเลย
เฮ็ดได้หลายเมนูอยู่เนาะ แมงกินูนเนาะ เฮ็ดดิบก็ได้ เฮ็ดสุกก็ได้ แซ่บทั้งสองเมนูเลยมึง
เป็นไงลุงหนวดแซ่บบ่
แซ่บอยู่พี่น้อง
โอ้ มันแซ่บ มันขั่วแมงกินูน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาน้ำ
กินข้าวนำกัน ได้แนวแซ่บๆ
อร่อยเลย
พี่น้องเอ้ย
หาไปกินนู่นพี่น้อง
แซ่บแต่
ว่าพานจบเดี๋ยวกินก่อนหมู่ คือว่าเนาะพานใบ
เหนื่อยเพราะว่า
พานเมาได้กินก่อนหมู่ ของแซ่บพี่น้องเอ้ย ม่วง ก้อยกินนู่นก็สุดยอดอยู่แล้ว เอาไปตำมานี่บ่ตำม่วง ตำมะเขือ ใส่ก้อยมันกินนู่นก็สุดยอด
เป็นนักแก้มไปเลยมากับตำถั่ว
ครับ
แซ่บ แบบคือกันเนาะ อันไหน
กินกับข้าวก็แซ่บ กินเป็นอาหารว่างก็แซ่บ กินนู่น
ตัว
แก้มได้
ตัวเฮาขั่วได้มันเป็นรสชาติจังไดนะ
มัน
มันๆ หอมๆ หอม แซ่บ
กรอบๆ แม่นบ่
มันๆ แซ่บน้องแซ่บ ตะกั่วนี่รู้สึกว่า มันแบบ
มันแบบบ่อยากเศร้าพุ่นล่ะ
มันแซ่บ
มันแซ่บ อันนี้ก็มัน
อันนี้ก็มันอยู่แต่ว่า แบบดิบๆมันแบบดิบๆแต่ตัวนี้มันแบบ แข็งแรงตั้นนะ โอ้ย ครับพี่น้องครับ นวล
แนวแซ่บๆครับนี่ ก้อยก็แซ่บมันก็แซ่บ
กินแม่กินนวลสดๆนี่พี่น้อง ว่ามันจะเป็นอย่างเกิดขึ้น มันกินสดๆนี่กินแล้วมันจะเป็นอย่างเกิดขึ้นพี่น้องก็จะเบิ่งเด้อเดี๋ยวติดตามไปว่ามันจะไปเกิดอย่างขึ้น ใต้งมอยู่นี่ มันจะเกิดอย่างขึ้นตั้งแต่เบิ่งว่าแต่เบิ่งต่อไปว่ามันจะเกิดอย่างขึ้นมันเป็นยังไง
แซ่บ
แต่ท่านจะสรุปในตอนนี้พี่น้อง กินไปเรื่อยๆมันจะสรุปในมีข้อสรุปของมันอยู่ ว่ามันเกิดอย่างขึ้น
อันนี้ก็
นั่นบอก
กินเล่นก็ได้เนื้อเผาก็ได้ครับเนี่ย ไม่หลายอย่างครับเนี่ย แม่นเฮาขัวแล้วเฮาไปก้อยก็ได้คือเก่าครับเนี่ย
เกิดมีแต่ความมันกับความอร่อยจ้ะ
แต่เพื่อเก่าครับเนี่ย
แซ่บ
หนึ่งเขาฮ้อนๆเนี่ยครับ
สุดยอดเลย
เฮ็ดได้หลายอย่างครับ ไม่กินนุ่นน่ะ
มันหลายช่วงอยู่
ไปป่นก็ได้ครับเนี่ย
มันหลายช่วงอยู่ตัวสดๆเนี่ย
ตัวสดยังไงวะค่ะ
สดๆได้พี่น้อง
แต่ก็ม่วง
กินแล้วมันจะเกิดอย่างขึ้น เลยถามมันบ่ายต่อไปพี่น้อง กินแล้วมันจะเกิดอย่างขึ้น มันบ่าย
มันจะแซ่บครับ
ใช่ตัวขาวแล้วเกิดอย่างขึ้น
น้องนวดได้หั่นกินแล้วเกิดหยังขึ้นหั่นเจ้านะ ฮะ
เอาถามตอนนี้อยู่พี่น้อง นี่มองถามอยู่ว่ากินแล้วมันจะเกิดอย่างขึ้น
ป้านไว้ก็อิ่มหมดตัว
กินไปเรื่อยๆ แบบคนละอย่างพี่น้อง แบบขัวแซ่บแบบนึงพี่น้อง แบบขัวมันจะแก่น้ำตั้นพี่น้อง
ฮะ ปีกมันก็กินบ่
เนี่ยนวดแล้ว
<laughs> กินได้หมดกูย่างบ่เดี๋ยวนี้
ครับ กินได้เบิดทุกอย่างเลยครับเนี่ย
ผ่านไปเพิ่น
ปีกก็กินได้พี่น้อง
ครับดีก็กินได้ครับมันผมบ่กินข้าว
ข้านแจ๊ะมันบ่ผ่านไป
ครับ
กินเลยแมันบ่
นี่ครับแซ่บคือเก่า
กินได้เยอะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นมันอิ่มในท้องซื่อๆมันไม่ประโยชน์อย่างว่าบีบมันทำ
ขันบ่นั่นก็เอาออก
เพิ่นข้านเพิ่นข้าน
เอาออกก็
เพิ่นข้านแกะ
มุมกลับเลยครับ ครับ
เดี๋ยวก่อน
ซักลาบไปที่เฉียวนี่
กันบ่ผม คันบ่ว่าพอรู้หั่นหอบใส่มันบ่ผ่านไป
ครับ
ยำบัวๆเลย
กำหอบเธอ
กำหอบได้เลยประมาณนั้น
กำคนออกกระปากยำ
เจ้าแซ่บอยู่พี่น้อง หอบใส่หลายแฮงแซ่บหลาย มันจังได๋แหละ มันแซ่บนะ มันจะปากมันคำนั่นบ่ครับเนี่ย
มันแล้วก็กรอบแน่จังซี่นะครับ มันก็เลยสุดยอด
หอมใบเตยพร้อมบัดนี้
ครับ ใบเตยก็มีครับเนี่ย
แสดงว่าปีนี้เฮาได้กินก่อนหมู่เนาะ แมงจีนูนเนาะ
แม่นพี่น้อง
อันนี้สดนะครับเด้อนี่เด้อ บ่แม่นขั่วเด้อครับเนี่ย
คนกับขั่ว คนกับขั่ว รู้สึกว่า สดๆ นี่เนาะ สมมติก่อนพี่น้อง
อันนี้ปะ
เบิ่งต่อไปพี่น้องว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นไปเรื่อย เดี๋ยวผมจะถามว่า ครับ มันค่อยไปแซ่บ
สุดยอดเลยครับเนี่ย มีแต่แนวคักๆ
สมมติประถาดหนึ่งสองประถาดเนาะ เต็มประถาดนี่ก็จะที่หมดว่ะ
แซ่บ
แซ่บหลาย
หลายพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นไป กินแมงจีนูนสดๆ เป็นไง เกิดอาการแบบไหน
แซ่บครับ
อาการแซ่บ แซ่บแล้ว มีอาการเครื่องเคียงข้างเคียงบ่ มีการเจ็บท้องเจ็บไส้บ่
บ่มีครับ บ่มี บ่มี มีแซ่บอย่างเดียวครับ
แซ่บ
แซ่บ
การหนวดว่างไหน
แซ่บแล้วก็อิ่มพร้อมนะครับ
ตำรวจก็แซ่บพี่น้อง แต่ผมมีอาการอีกแบบนึงพี่น้องเลย ผมมันบ่มีอาการแบบแซ่บแบบนั้น ผมรู้สึกว่ามีอาการว่าอิ่มเต็มท้องแล้วเนี่ย อาการของผมแซ่บ อิ่มเต็มท้องแล้ว สุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บ มันเกิดอาการแบบนี้เนาะ กินแมงจีนูนสดๆ พี่น้อง คือเกิดอาการอิ่ม
อยากให้แฟนคลับมากินนำเนาะ
เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว
บ่อยากให้เพิ่นมากินนำเฮานะ
โอ้ยครับแล้ว
คันมายามนี่นี่โอ้ย
มายามนี่
พรานจบนี่หาให้กินเลยนะ มาบ้านพรานจบ
มามีงานนี่นะเดียวพี่น้อง
แฟนคลับมันได้กินแล้วนะ
มาครับพี่น้อง มาครับ มาเลย มาเที่ยว
ปีหนึ่งก็มีถึงที่เดียวแล้วครับ
มีหน้าเดียว มีหน้าเดียว
มีหน้าเดียวเลยนะครับ
ครับที่นี่ก็เอาซะนี่พี่น้อง แซ่บๆ หลายพี่น้อง โอ้ สุดยอดแซ่บ เอาครับพี่ เอาทั้งนี้ครับน้อง สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ